ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเกิดคุณอยากเป็นเศรษฐีบนโลกออนไลน์ คุณต้องขาย digital product และ digital product มันดียังไง digital product นะครับคุณลงทุนเพียงครั้งเดียว คุณทำกำไรได้เยอะ และที่สำคัญก็คือ ลูกค้าของเราจะมีการซื้อซ้ำและคุณจะมีรายได้ซ้ำๆที่หลายคนเรียกว่า passive นั่นเอง ที่ผมพูดถึง เอ ไอ เนี่ย หลายคนก็นึกไม่ออกว่า เอ ไอ เนี่ย มันจะสร้างรายได้ซ้ำๆได้อย่างไร โดยส่วนใหญ่เวลาเราใช้ เอ ไอ เนี่ย เราก็มักจะมองว่าเราเนี่ยสร้างรูปสร้างภาพสร้างคอนเทนต์ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยเหลืองานเราต่างๆนานาแต่เราลืมคิดไปว่า เอ ไอ หลายที่เนี่ยเขามีโอกาสให้เราทำเงินได้ด้วยนะครับในลักษณะของ Affiliate นั่นเอง วันนี้ เอ ไอ bigbot นะครับเป็น เอ ไอ สัญชาติไทยที่คุณสามารถใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้มากเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าที่นี่เขามีระบบ เอ ไอ Affiliate License คุณเพียงแค่ถือ license นะครับจากการใช้ เอ ไอ ของ เอ ไอ bigbot นะครับคุณสามารถทำเงินได้ด้วย และเงินที่ผมว่านี้คือสามารถทำซ้ำได้ มีกำไรลงทุนครั้งเดียวนะครับในการใช้ระบบที่เหลือคุณสามารถเก็บเกี่ยวเป็น passive ได้ ใครสนใจข้อมูลสามารถดูข้อมูลใต้รูปโปรไฟล์หน้าแรกครับ